สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงบ่ายในวันนี้นะครับซึ่งการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM และว่าหากท่านใดนะครับอยากจะให้เพจของเรามีผู้สนับสนุนกันไปนานๆก็อย่าลืมช่วยกันคลิกเข้าที่ลิงก์ของ XM ภายใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษา PROMOTION การเรียนรู้แบบฟรีๆการเปิดบัญชีต่างๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ต้องเรียกได้เลยว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยเริ่มมีการคลายกำลังไปแล้วนะครับนักลงทุนหลังจากตัวของ US ดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีการฟื้นกลับขึ้นมาบางคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณแล้วดอลลาร์เนี่ยมันฟื้นทำไมเหรอครับเรามาดูตัวนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนในส่วนของตัวเลข Retail Sales ยอดค้าปลีกของประเทศเยอรมนีเนี่ยรู้สึกเหมือนจะประกาศออกมาดีนะครับบวกไปที่ 7.7% เลยนะครับเมื่อเทียบกับคาดการณ์ที่ 3% จริงๆตัวของปัจจัยดังกล่าวนี้ควรจะเป็นปัจจัยหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับแต่ปรากฏว่ายังไม่ได้สร้างแรงหนุนแต่อย่างใดเลยนะครับตัวของ Dollar Index นั้นก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยทะลุบริเวณแนวต้านสำคัญที่เราคุยกันไว้เมื่อเช้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนวก่อนหน้านี้เราคุยกันว่า 91.313 จะเป็นแนวต้านสำคัญของ Dollar Index นะครับแต่ปัจจุบันดอลลาร์เนี่ยวิ่งอยู่ที่ระดับ 91.369 ครับซึ่งก็เลยทำให้บรรดาสกุลเงินที่มีความเสี่ยงหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับตัวนิวซีแลนด์ตัว GBP US ดอลลาร์รวมไปถึงตัวของยูโรดอลลาร์เนี่ยก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเหมือนกันแต่การอ่อนค่าตรงนี้ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับสืบเนื่องจากว่าในวันนี้ตลาดเนี่ยอาจจะมีสภาพคล่องที่ไม่ค่อยครบกราฟก็เลยมีการเคลื่อนไหวที่ช้าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวนักลงทุนต้องรอดูก่อนนะครับว่าตลาดยุโรปเนี่ยเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับกราฟจะมีการเลือกหน้าไปในทิศทางไหนที่มันชัดเจน มาดูความคืบหน้าของตัวราคาทองคำกันสักนิดนึงดีกว่าครับผมหลังจากที่ตัวของยิวผลตอบแทนพันธบัตร10 ปียังไม่ได้มีการขยับนะครับแต่ว่าตัวทองคำในระหว่างวันช่วงเช้านี้ก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็อย่างว่าครับโซนแนวต้านที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่เลนจ์บริเวณ 1,775 ถึง 1,780 เนี่ยยังคงเป็นอะไรที่หนาอยู่นะครับเลยทำให้ราคาทองคำของเราไม่สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้ครับแต่อะไรก็ตามครับนักทุนฝั่งหน้าบายยังคงมีความหวังนะครับเพราะว่าตัวของกราฟราคาทองคำในปัจจุบันก็ยังยืนเหนือบริเวณโซน 1,760 ถึง 65 อยู่ครับ ไปดูนะครับนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนักทุนทางด้านของตัวนักวิเคราะห์จาก FX Street นะครับได้ออกมาประเมินสถานการณ์ไว้นะครับบอกว่าตัวของทองคำนะครับโดยรวมแล้วนะฮะยังยืนเหนือบริเวณ 1,777 ได้เดี๋ยวก่อนสิตัวนี้ไม่มีแนวให้เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังไม่มีแนวเลยนะครับนักทุนเพียงแต่มีคำแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับฝั่งทิศทางขา buy นะเขาบอกว่าตัวของราคาทองคำเนี่ยถ้ายืนเหนือบริเวณโซนแนว support หรือว่าแนวรับที่ประมาณ 1,764-65 ได้เนี่ยโอกาสนะครับที่จะย้อนกลับขึ้นไปได้ก็จะมีค่อนข้างสูงครับผมอ๋อโอเคก็แสดงว่าเป็นแนวที่ใกล้ๆกันนะครับของหลายๆสำนักยังไงนักทุนก็ต้องจับตาดูแนวตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารสถานะตลาดประจำช่วงบ่ายวันนี้ครับสวัสดีครับ